ต้นหวายนะครับนะ ต้นหวายมันสามารถทำกับดักได้นะ และนี่คือต้นหวายนะครับ เมื่อเราได้ต้นหวายมาแล้ว เราจะตัดเป็นท่อนๆนะครับ ท่อนละประมาณเท่าฝ่ามือนะครับนะ ไปครับ เราก็ตัดไม้สักหนึ่งอันนะครับ อึ๊บ เมื่อเราได้ไม้มาหวายมาแล้วนะครับนะ เราก็ทำกับดักเลยนะครับ ก็ออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ที่สำคัญนะครับ หนามหวายให้มันมาหาตัวเรานะครับนะ หนามมันจะขึ้นบนนะครับ เราก็ปล่อยไว้แบบนี้นะครับนะ แต่จะเอามาใส่อีกเยอะๆนะ และนี่อุปกรณ์ผมก็เสร็จแล้วนะครับนะ อุปกรณ์หาปลานะครับ ไปกันนะครับ พอเราเห็นหมายนะครับ เราก็แหย่เข้าไปเลยนะ แหย่เข้าไป แหย่หานะครับ แหย่หาไปเรื่อยๆนะ แหย่หาไปเรื่อยๆ ตรงนี้ไม่มีเราก็ไปที่อื่นนะ เราก็มาแหย่ข้างบนต่อนะครับ แหย่เข้าไปเลย ลึกแค่ไหนยิ่งดีนะครับนะ เจอหมายเราก็แหย่อีกนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ ถ้าหนามหวายได้ปักนะครับนะ ไม่มีหลุดนะ ก็ดึงออกมา อู้ นั่นไงครับ ปลากดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ผมจะเอาอีกรอบนะครับนะ แหย่เข้าไปเลยนะ อู้ อู้ สองครับ เราก็ได้อาหารแล้วนะครับนะ ไม่ใช่ว่ามันจะได้ง่ายๆนะครับ ก็หาไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไหนมันเป็นวางเป็นใต้ไม้ใต้อะไร เราก็แหย่ไปเรื่อยๆนะ กับดักชนิดนี้นะครับ ใช้ได้นะครับ เวลาเราไปอยู่ในป่าเอาชีวิตรอดนะครับ ไม่มีกับดักหาปลานะครับ ลองทำดูนะ เจ๋ง